CPU Qualcomm Snapdragon 778G ที่จะทำให้คุณเล่นเกมได้แบบลื่นไหลเร็วแรงสะใจ แล้วยังมาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED Full HD Plus Refresh Rate ที่ 120 Hz และแถมด้วยดีไซน์แบบ Super Slim Master Design สวยหรูดูดีมีสไตล์แน่นอนค่ะ และนี่คือ Realme GT Master Edition ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้มีการเปิดตัวไปเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเองพร้อมกันเลยทั่วโลกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวเครื่องแล้วก็ภายในของเขาเป็นยังไง เริ่มจากเขามีมาด้วยกัน 2 สี สีแรกเนี่ยยังบอกเลยว่าเป็นสี Limited Edition นะคะ เป็นสีที่ได้มีการ collab ค่ะจากดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่นก็คือคุณนาโอโตะนะคะ ที่เป็นคนออกแบบให้กับผลิตภัณฑ์มูจินะคะ สีแรกนั่นก็คือสี Voyager Grey หรือว่าสีเทานั่นเอง สีนี้เนี่ยเขาจะออกแบบมาให้เหมือนกับเป็นกระเป๋าเดินทางใบหนึ่งค่ะทำให้เวลาที่คุณออกเดินทางเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกดีๆ แล้วก็จดจำทุกช่วงเวลาของความสวยงามของการออกเดินทางอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปเนาะซึ่งใครที่อยากจะได้สีพิเศษตัวนี้นะคะ เขาจะมีลายเซ็นคุณนาโอโตะด้วยนะ ก็ลองไปหาซื้อกันได้ค่ะ แต่อีกหนึ่งสีนะคะที่อยู่ในมือน้องแยมเอ่ย นี่ สีนี้นะคะคือสี Daybreak Blue หรือว่าสีฟ้าอ่อนยามรุ่งอรุณชื่อสีก็สวยแล้วเห็นไหม ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาจะออกแบบสีมาให้มีความแบบสวยสว่าง ดูมีความแบบ บริสุทธิ์ผุดผ่องนะดูมีความนางฟ้านางสวรรค์มากๆเลยนะคะ ซึ่งสีนี้เนี่ยเป็นสีที่ยำชอบมากๆ เพราะว่าแค่หยิบขึ้นมาเราก็สวยขึ้นแล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในกล่องของเขาเนี่ยให้อะไรมาบ้าง หนึ่งเลยตัวเครื่องให้มาอยู่แล้ว แล้วก็ยังมีเป็นนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเคสซิลิโคนนะคะ สีเทาแถมมาให้ด้วย ที่หน้าจอเขาเนี่ยก็จะมีการติดฟิล์มมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมี ที่ชาร์จแบตค่ะ เป็น SuperDart Charge ชาร์จเร็วเวอร์วังอลังการมากๆ แล้วก็ที่ชาร์จแบตของเขาเนี่ยพิเศษตรงที่อะไรรู้ไหม Realme อ่ะเขามีการระบบรักษาความปลอดภัยในที่ชาร์จแบตถึง 5 ชั้น ก็คือเล่นเกมไปด้วยชาร์จแบตไปด้วย จะทำงานอะไรชาร์จแบตไปด้วย เครื่องไม่ร้อนเครื่องไม่ระเบิดนะคะ นอกจากนี้แล้วก็จะมีแน่นอนมีเข็มจิ้มซิมนะคะ แล้วก็มี Quick Starter อ่ะมี Quick Starter ให้นะคะ ใครที่ อยากจะลองอ่านดูก็สามารถอ่านได้นะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดที่แถมมาให้ในกล่อง มาดูรอบตัวเครื่องกันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกที่ยำชอบเลยนั่นก็คือฝาหลัง ไม่มีลายนิ้วมือนะคะ ก็คือเนี่ยลองสัมผัสดูแล้วก็คือไม่ขึ้นลายนิ้วมือนะ ซึ่งดีมากๆเลย ก็ใครที่แบบว่าอยากจะได้แบบดูเกลี้ยงเกลาดูสะอาดนะคะ ก็สามารถซื้อไปได้แต่ว่าจริงๆรอยทั้งรอยก็คือน่าจะใส่เคสทับอยู่แล้วนะคะ ด้านหลังก็จะมีกล้องมาให้ 3 ตัวค่ะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นกล้องหน้า 1 ตัว ซึ่งจะอยู่ทางด้านซ้ายบนนะคะ มาดูรอบๆตัวเครื่องค่ะ ด้านบนก็จะเป็นรูไมโครโฟนเนาะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ด้านข้างจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ถาดใส่ซิมนะคะ รุ่นนี้ใส่ได้ 2 ซิมเป็น Dual SIM ค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นรูหูฟัง 3.5 mm นะคะ เป็นรูไมโครโฟนค่ะ ที่ชาร์จแบตนะคะ จะเป็นรู Type C แล้วก็เป็นลำโพง ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นปุ่มปลดล็อกหน้าจอ ซึ่งสังเกตไหมคะว่าไม่มีปุ่มสแกนลายนิ้วมือแล้วเพราะว่ารุ่นนี้นะคะ เขาสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอได้เลยค่ะ นี่ Realme GT Master Edition เครื่องนี้นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED Full HD Plus ขนาด 6.43 นิ้วค่ะ ใหญ่จุใจนะคะ เหมาะกับคนที่ชื่นชอบการดูหนังดูซีรีส์ต่างๆ น่าจะถูกใจหลาย ๆ ท่านกันเลย นอกจากนี้แล้วค่ะ เขาก็มาพร้อมกับอัตราการ refresh rate ถึง 120 Hz ซึ่งเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่น ๆ หรือว่าค่ายอื่น ๆ นะคะ ใน range ราคาเท่านี้ที่อื่นเชื่อเลยนะคะว่าเขาให้มาเพียงแค่ 90 Hz เท่านั้น แต่กับ Realme เขาให้มาถึง 120 Hz เลยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ นี่เบามากๆค่ะ น้ำหนักเบามากๆเลย เพราะว่าเขานะคะให้น้ำหนักมาเพียงแค่ 174 กรัมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่อง performance ของเขาบ้างนะคะ รุ่นนี้ต้องบอกว่าเขาใช้ CPU ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุด คือเรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกๆเลยนะคะ ที่เขาได้ใช้ชิปเซตของตัว Qualcomm Snapdragon 778G ค่ะ ซึ่งทำให้การใช้งานการเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยมันจะรวดเร็วแล้วก็แบบตอบโจทย์คนที่ชื่นชอบความเร็วมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ RAM 8 ROM 256 ค่ะ Android 11 แล้วก็ Realme UI 2.0 ด้วย นอกจากนี้แล้วเนี่ยหลาย ๆ แบรนด์นะคะ เขาใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบ 8 นาโนเมตรนะคะ แต่ว่าของเรา Realme GT Master Edition เครื่องนี้เขาใช้เทคโนโลยีการผลิต 6 นาโนเมตรเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งเขาจะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้น หมดห่วงได้เลยนะคะ เวลาที่คุณเล่นโทรศัพท์นานๆ หรือว่าใช้งานนานๆ หมดห่วงไปเลยว่าเครื่องคุณจะร้อนค่ะ มาดูฟีเจอร์ที่สาวๆหลายคนเนี่ยชื่นชอบมากๆเลยนั่นก็คือกล้องถ่ายรูปนั่นเองนะคะ มาดูที่กล้องหน้าก่อนเลยกล้องหน้าเนี่ยเขาจะฝังอยู่ใต้หน้าจอเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยี Punch Hole Display ค่ะ ก็คือจะอยู่ใต้หน้าจอเลย ก็จะไม่รบกวนการใช้งานของหน้าจอนะคะ จะอยู่ด้านมุมซ้ายบน เดี๋ยวยังจะเปิดกล้องหน้าให้ดู นี่หูกล้องหน้าสวยมากๆเลยค่ะ ความละเอียดถึง 32 ล้านพิกเซล คือยังชอบกล้องหน้ามากๆตรงที่อันนี้คือแบบ เราถ่ายรูปเป็นรูปภาพนิ่งนะคะ มันได้ความแบบเนียนสวยมากๆ โดยที่แบบไม่ดูหลอกอะค่ะมันมีความจริง เราดูแบบสวยจริงๆ อันนี้คือกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะคะ มาดูวิดีโอบ้างนะคะ การถ่ายวิดีโอที่กล้องหน้า โอ้โห หุยคุณ ใครที่แบบว่าอยากถ่าย vlog นะ ถ่าย vlog อยากเป็นบล็อกเกอร์หรือว่าแบบเล่น TikTok อะไรอย่างเงี้ยยังว่าน่าจะชอบมากๆเลยเพราะว่าการถ่ายวิดีโอที่กล้องหน้าเนี่ยนะคะ การถ่ายวิดีโอที่กล้องหน้าทำได้ดีมากๆเลยเดี๋ยวยำจะลองอัดให้ดู สวัสดีค่ะยำโลนะคะ อันนี้เรามาทดลองการใช้วิดีโอกล้องหน้า Realme GT Master Edition ค่ะ สวย ดี ดีมาก วิดีโอหน้าเนียนมากๆนะคุณผู้ชมค่ะ คือวิดีโอแบบ ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะคะ ดูมีความเนียนแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเสถียรแล้วก็ไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่ด้วยนะมาดูกล้องหลังกันบ้างนะคะ กล้องหลังเนี่ยเขาให้กล้องมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันค่ะนะคะ ก็จะมีตัวเลนส์หลักก่อนเลยเลนส์หลักเนี่ยความละเอียดถึง 64 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide นะคะ คือเป็นการถ่ายแบบมุมกว้าง ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาสามารถเก็บได้ถึง 119 องศานะคะ ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลค่ะ แล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซล เดี๋ยวมาลองถ่ายให้ดูกันเลยนะคะ นี่ 3 ขนาดเลยเห็นไหมคะ เราเป็นแบบว่าเรามุมเดียวกัน action เดิม แล้วก็คนถ่ายก็คืออยู่ในระยะเดิม แต่ว่าอันนี้คือถ่ายธรรมดานะคะ ก็จะเห็นถึงประมาณข้อศอก พอเราใช้เลนส์ ultra wide ปุ๊บ โอ้โห ดูดิ เห็นมาจนถึงแบบหน้าโต๊ะเลยนะคะ จะไม่แตกไม่เบลอนะคะ จะชัดแต่ดูเห็นขนคิ้วเห็นขนตาเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Realme เลย เพราะว่าเขาจะชอบทำกล้องที่แบบกล้องสวยๆ เอาใจอะเนาะสาวๆ หลายๆคนก็จะชอบกล้องสวย เดี๋ยวมาดูเป็นภาพเคลื่อนไหววิดีโอบ้างนะคะ
ลองเองกันเลยนะคะว่าวันนี้ภาพวิดีโอของ Realme GT Master Edition เครื่องนี้ ท่านั้นเป็นยังไง สั่นไหมคะข้างหลัง
ก็จะมีความสมจริงมากๆแล้วกันเอาอย่างนี้ เพราะว่าคือกล้องเนี้ยเขาเน้นในเรื่องของความสมจริง แล้วก็สีจริง สีสวยคมชัด คือจะไม่ได้สีแบบเวอร์เหมือนกับแบบบางค่ายบางแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ยำชอบมากๆ อันนี้ก็คือคร่าวๆสำหรับกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ ซึ่งเขาก็ให้กล้องมาขนาดนี้ยำว่าแบบเกินคุ้มค่าแล้วนะคะสำหรับตัวกล้องของเขาค่ะ แล้ววันนี้นะคะเขาได้มีการเปิดตัวพร้อมๆกันทั่วโลกเลยนะคะกับ Realme GT Master Edition ในวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็น global launch เลยนะคะ ก็คือเปิดตัวพร้อมกันทั้งโลก แล้วก็วันที่ 20 สิงหาคมนะคะ เราก็จะมีการเปิด pre-order พร้อมๆกันทั่วประเทศไทย แล้วก็รับเครื่องพร้อมกันในวันที่ 28 สิงหาคมค่ะ แต่สำหรับคุณลูกค้าท่านใดเนี่ยที่ pre-order ไม่ทันหรือว่าจองไม่ทันนะคะ เราจะเปิดขายพร้อมๆกันทั้งประเทศไทยในวันที่ 4 กันยายนค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะเป็นเจ้าของ Realme GT Master Edition เครื่องนี้ คุณสามารถที่จะสั่งจองได้เลยค่ะ เรามีทั้ง 2 ความจุก็คือจะเป็น RAM 8 ROM 128 นะคะ จะมีถึง 2 สีด้วยกัน ก็คือสี Limited Edition นะคะ ก็คือจะเป็นสี Voyager Grey แล้วก็อีกสีที่อยู่ในมือแยมก็คือสี Daybreak Blue นั่นเองนะคะ ในราคาเพียงแค่ 13,990 บาทค่ะ กับอีกหนึ่งความจุค่ะ ก็คือจะเป็น RAM 8 ROM 256 ก็จะมีแต่สีนี้สีเดียวนะคะ กับราคาเพียงแค่ 15,990 บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจนะคะ สามารถกดจองได้เลยที่ www.tgphone.com ในวันที่ 28 สิงหาคม จนถึงวันที่ 3 กันยายนค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจ TG Phone ด้วยนะคะ วันนี้ยามก็ไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ